คือ MOU ระหว่างกอชกับสชวันนี้มันน่าจะตอบโจทย์อยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่า เราต้องเชื่อว่าการจัดการศึกษาเราไม่อาจดำเนินการได้โดยลำพัง หน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและเป็นผู้ที่รู้ดีในเรื่องเหล่านั้นเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ซึ่งเขาก็มีความรู้ความเข้าใจนะครับจะได้เข้ามาช่วย ว่าเราจะออกแบบกันยังไง ส่วนที่สองของความคาดหวังก็คือว่าการเรียนรู้ยุคใหม่นี้ต้องนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง เรื่องใดที่เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ยมันต้องกลายเป็นอุปนิสัยของผู้เรียนให้ได้ เพราะฉะนั้นต้องจะต้องถูกผ่านการวางแผนในการออกแบบการเรียนรู้ ว่าเราเรียนรู้ยังไงที่ปฏิบัติได้จริง แล้วมันจะได้ตอบโจทย์ไปถึงโครงการการออมแห่งชาติด้วย ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนี้ตามยุทธศาสตร์ชาติด้วยสชก็เป็นกลไกหนึ่งที่ต้องช่วยขับเคลื่อนนโยบาย เพราะฉะนั้น การลงนาม MOU ครั้งนี้คาดหวังว่ามันจะเกิดประโยชน์หลายมิติ ทั้งในมิติของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มิติในการส่งทอดในเรื่องของสร้างการรับรู้ของนโยบายรัฐบาลมายังประชาชน ซึ่งเป็นผู้ปกครอง และนอกจากนั้นทำให้หลักสูตรเป็นจริงขึ้นมา ว่าตัวชี้วัดและมาตรฐานเนี่ยสามารถจับต้องได้
ค่ะประโยชน์นะคะคือการกอชเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนทางการเงิน ซึ่งในชาติตะวันตกนะคะเขาสอนตั้งแต่ประถมเลยนะว่าการจัดการเงินของตัวเอง ยังไงไม่ต้องบอกให้น้องประหยัดไม่ต้องบอกให้ทำให้น้องว่ามีเงินหนึ่งร้อยบาทน้องจะจัดการกับเงินตัวเองอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ฉุกคิดนะคะกอชอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการจัดการเงินของเขา เป็นการออมระยะยาวเพื่อการเกษียณอายุ เด็กๆจะเกษียณอายุอีกตั้งนานแม่เราไม่รู้หรอกว่าถึงเวลาเนี่ยตอนนี้ห้าสิบกว่าพวกเราห้าสิบกว่าจะหกสิบรู้แล้วตายแล้วฉันมีตังค์เท่านี้ฉันพอเหรอ รู้อย่างนี้รู้อย่างนี้อย่ารู้เลยค่ะทำก่อนลงมือให้ทำแล้วรู้จักให้เงินทำงานนะคะคำว่าเงินทำงานคือเงินอยู่เฉยๆอย่าเก็บไว้ในที่ไปถูกที่สมมติฝากเงินธนาคารดอกเบี้ยร้อยละหนึ่ง แต่กองทุนกอชมีข้อดีทั้งหมดสามอย่างใหญ่ๆอันที่หนึ่งคือเงินสมทบจากภาครัฐบาลให้แน่ๆถ้าคุณออมรับตามเติมให้ตามช่วงอายุสูงสุดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันที่สองเงินออมของเขาลดหย่อนภาษีได้ถ้าท่านเสียภาษีท่านสามารถเอาเงินออมของท่านลดภาษีประจำปีได้เลย นะคะอันที่สามผลตอบแทนจากการลงทุนต่างมีค้ำประกันให้จากรัฐบาลก็คืออย่างอย่างต่ำนะคะคุณต้องได้อย่างน้อยไม่ ชนะเงินฝากประจำหนึ่งปีอันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลจัดการให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เรียนว่าการที่เรามาบอกวันนี้พวกเราเองไม่มีสิทธิ์ออมนะคะเราเอาข่าวดีมาบอกเพื่อให้ท่านนะคะลงมือให้นักเรียนเด็กๆของท่านเนี่ยมีวินัยทางการเงินจัดการเงินของตัวเองรู้ก่อนรวยกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่ชัดอยู่แล้วอันที่สองให้เงินทำงานให้เป็นอันที่สามอย่างสิ่งที่บอกว่าเป็นเงินของท่านดูแลตัวเอง ตนเป็นเรื่องของตนค่ะเป็นสิ่งที่อยากจะฝากว่าจริงๆแล้วอย่างที่อยากทำอยากอยากเอามาบอกว่าสิ่งที่กอช จะช่วยทำก็คือว่าสามารถที่ทางถ้าถ้าโรงเรียนสนใจนะให้เราไปบรรยายหรือร่วมทำหลักสูตรยินดีเลยค่ะมีหลายอย่างที่เราทำเป็นวิชาทักษะชีวิตเอาอันเนี้ยเป็นสิ่งนี้เป็นเป็นวิชาเล็กๆอันหนึ่งอ่ะให้เขาฉุกคิดในงานจัดการเงินของเขา